สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ช่อง
ยากิยูกิ channel
Channel ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แม่จะพาลูกๆมาเล่นเกมกันอีกแล้วนะคะ โดยที่เราจะเป่าลูกปิงปองนะคะ ให้หล่นลงไปในแก้วนะคะ ถ้าใครหล่นลงไปในแก้วได้ ก็จะมีสิทธิ์เลือกนะคะ ว่าจะกินน้ำเองหรือว่าจะให้คนที่แพ้กินน้ำนะคะ โดยการที่หล่นในแก้วจะต้องหล่นหล่นลงไปสองลูกนะคะ ถึงจะเป็นผู้ชนะ โอเค ไปกันเล
ปิงปอง ปิงปองอัน
ย ได้สองลูกก่อนคนนั้นชนะนะคะ พร้อมยัง หนึ่ง สอง สาม โอ๊ยกระโดดทำไม โอ๊ยทำไมมันออกตลอดเลยอะ ยูกิค่ะเมื่อกี้น้องยูกิก็เป็นคนชนะนะคะยูกิได้สองลูกก่อนยูกิจะมีสิทธิ์เลือกนะคะเอาน้ำสีเขียวนี้ยูกิจะกินเอง หรือว่ายูกิจะให้แม่หรือพี่ยากิกินคะเลือกเอาเลย เลือกให้แม่กิน หรือว่าพี่ยากิกินคะ
อืมให้กิน
อ่าพี่ยากิ พี่ยากิไปกินเลยค่ะมันเป็นน้ำใช่ไหมคะ
แต่จูกิต้องเป็นคนเลือก
ไม่ไม่แม่บอกน้ำสีเขียว
ผมนะเนี่ยไม่ใช่น้ำผักอ่ะ
เดี๋ยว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 
กินน้ำผักมันคือผัก
ใช่เหรอ
มันมันกินผักเลย เออเปรี้ยวมาก
อืมยังไง
น้ำมันขมมันเปรี้ยว
มันเป็นน้ำน่าจะเป็นน้ำผักผัก น่าจะเป็นน้ำผักอะน้ำน้ำผักผลไม้อะค่ะ หมดแล้วค่ะ ต่อไปเราจะไปแข่งกันอีกรอบนะคะ มา
ปะ
เฮ้ยมันชอบออกอะเป็นอะไรไม่รู้
ไม่ถ้าเกิดหยุดหยุดหยุดถ้าเกิดเริ่มใหม่เกิดเริ่มใหม่เกิดเริ่มใหม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแป๊บนึงแป๊บนึงเอาใหม่เอาใหม่
เอาเลยไม่เป็นไรลูก
ใหม่
โอ้ยค่ะพี่อากิก็เป็นคนชนะนะคะ พี่อากิก็จะมีสิทธิ์เลือกนะคะ ว่าให้แม่กินหรือว่าน้องกินนะคะ น้ำต่อไปก็จะเป็นน้ำ สีชมพูนะคะ อ่าเร็ว เลือกเลยค่ะ ให้แม่หรือว่าหนูจะกินเองหรือว่าให้น้องกิน
แม่อันนี้มันจะหลุดอ่ะ
ฮะ
อันนี้มันจะหลุดก่อนนะคะ อืมอันนี้อะไร
อ่าไงคะกินเองไหมคะ
ไม่เอาให้
จะกินเองหรือว่าให้ใคร
ให้กิกิ
อ่า อยากกินด้วยเดี๋ยวพวกเดี๋ยวพวกดีๆอืมเป็นไง หมดแก้วนะคะ
อร่อย
อ่า กินให้หมดเลยค่ะ
ลิ้นจี่
หุย
ค่ะมันลิ้นจี่
สี่ถูกค่ะ
กิน
น้ำลิ้นจี่ อื
อยากกินน้ำสุดท้าย
หนึ่ง สองเอ้ยยังถือไปยูกินับ อ่านค่ะ โอเคค่ะ โอเค โอเคยูกินับเฮ้ยรอบนี้ก็รอบสุดท้ายแล้วนะคะ
หนึ่ง
อ่าค่ะยูกินับได้ ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม
โอ๊ยทิ่มลง
เย้ เอามา เอ้ยเก็บไปแล้ว
ทำไมมันเข้ายากอะลูกเนี้ย
เฮ้ยช่วยด้วยไปแล้วฝุ่นแล้ว ไม่ได้เลย
มันแบบว่า ไอ้ไอ้มันหล่น แล้วก็ปิงปองไปไหนหมดแล้วอ่ะไม่มีแล้วอ่ะหายอีกแล้วเอาลูกนี้ก่อนแล้วกันเพราะแต่แม่เข้าไปแล้วหนึ่งนะ
เย้
โอ้ยกินครบแล้วเหรอ
ครบแล้ว
กินครบเอามานี่เลยค่ะ
อีกลูกหาย
โอ้ย
เจอแล้ว
โอ้ยยูกิชนะอีกแล้วนะคะ
เจอแล้วอีกลูกอยู่นี่ นี่ ชนะ
โอเคปะ สรุปว่านะคะเมื่อกี้นะคะน้องยูกิก็เป็นคนชนะอีกแล้วนะคะเย้ ยูกิก็จะมีสิทธิ์เลือกนะคะว่าจะให้แม่กินหรือว่าพี่ยากิกินหรือว่าน้องจะกินเองนะคะ อ่ะยูกิเลือกยังไงคะให้ใครกิน ให้ใครกินคะยูกิ
เช็คอีก
โอเค ให้พี่ยากิกินอ่ะ
จบอีกแล้วแน่นอน
น้ำอะไรก็ไม่รู้แม่ดมหน่อย อืมเปรี้ยวมาเลยค่ะ
อะไรอ่ะ
อ่ะค่ะกินเลย
อย่างเปรี้ยว มะละกอ อยากกินอยากกินอยากกินอ่ะ
เป็นไง นะ <laughs> พี่อากิบอกว่าอยากกินอยู่แล้วนะคะ น้องเลยจัดให้เลย
น้ำอะไร
เป็นไง
อ่ะ
งงเลยนะว่าอะไร อยากกินได้กิน
ไม่ต้องนะกิเกรงใจไม่ต้องแบ่งนะเกรงใจไม่ต้องแบ่งนะถ้าดูจากสภาพที่กิกินก็รู้แล้ว
น้องบอกว่าดูจากสภาพพี่ยากินะคะดูจากสภาพพี่ยากิกินก็ก็รู้แล้ว <laughs> น้องบอก
มันไม่ใช่มะนาวมันไม่ได้เปรี้ยวขนาด
น้องบอกไม่ต้องแบ่งให้เขากิน อ่าแล้วพี่กิสู้สู
แค่กิสู้สู้แค่กิสู้สู้วิดพื้นเอาวิดพื้นเลย
้ พี่กิกินไม่หมดต้องมีพื้น
นี่
กิ
นี่มัน
นี่มันทำอะไร
up and down up and down up
นี่มันกระโดด ตบ
and down
กระโดดตบแล้วค่ะ
up and down up and down up and down
เกือบ อ่าเร็วค่ะลูก เสร็จแล้วไปวางตรงนู้นเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันเลย
อันนี้อยู่โรงเรียนเป็นสิงจอม
ทำไมรอบสุดท้ายมันลงยากก็ไม่รู้ ทุกที่เป่าก็ลงเป่าก็ลงรอบสุดท้ายโอ้โห วุ่นวายมาก
แบบอ้า
ปิงปอง ปิงปองก็หายอีกใช่โอ้ย
กรีดกันหมดเลยอ่ะกรีดกันหมดเลยอ่ะ
เล็งไม่คิดว่าแม่จะชนะนะ
กรีดกันหมดเลยค่ะทุกคน
โอเค พี่ยากิก็กินหมดแล้วนะคะวันนี้เราก็ ปิดคลิปแล้วนะคะไปปิดคลิปดีกว่าลูกบายอย่าลืมทำอะไรเอ
ขอบคุณ กด่ไล
ย
ไล
ค์แชร์
ค์กดแชร์กด
กด subscribe ค์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ
ใช
บ๊ายบาย
่ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
ย
บ๊ายบาย ไปค่ะไปค่ะไปค่ะ